โอ้โหแทบจะเต็มรถพอดีเลยนะครับพ่อก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับ
ไม่มีใครเขาอยากดูเดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยน่าเกลียด แล้วถ้าคนเขาดูคลิปตอนกินข้าวอยู่ แม่ไหม
น้องๆในหมู่บ้านก็มาเล่นกับ น้อง เอ็ม เจ มีน้อง เอ็ม เจ มีน้องณิสา มีน้องชิลี แล้วก็น้องพันธ์นะครับ To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เออตอนนี้นะครับ ก็กำลังโดนลุมถ่ายอยู่นะครับ สวัสดีทุกคน คุณพ่อมาอยู่ที่บางบัวทองหรือเปล่าใช่นั่นไง กดหยุดรถก่อนนะครับ คุณพ่อมาอยู่ที่บางบัวทองมารับลูกโป่งร้านนี้ นี่ วันนี้วันเกิดน้องณิสานะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะ ติดต่อรับลูกโป่งก่อนนะครับ โอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับ ลูกโป่ง Happy Birthday ของน้องณิสาอยู่หลังรถนะครับ มันโอ้โหแทบจะเต็มรถพอดีเลยนะครับพ่อก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ก็ยังยังใส่ได้นะครับ ตอนนี้ก็รับมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับพ็อปเขาเรียกว่าพ็อปถ่ายรูปใช่ไหม พ็อปถ่ายรูปของน้องณิสา Happy Birthday หนึ่งขวบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งนะครับ คือคุณแม่พีพี
เป็นอะไร
คุณแม่พีพี เดี๋ยวแขกเหรื่อกำลังจะมาในงาน
เพื่อ เพื่อ
คุณแม่พีพีเข้าห้องน้ำแล้วกดชักโครกไม่ลงเดี๋ยวคุณพ่อจะไป ทำการควักมันออกมาให้นะครับ
ไม่มีใครเขาอยากดูเดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยน่าเกลียด แล้วถ้าคนเขาดูคลิปตอนกินข้าวอยู่ นี่ถามไปยืนหน่อยลูกไป
ตอนนี้คุณพ่อมาเดอะมอลล์นะครับ มาดูเค้กให้น้องณิสานะครับ คุณแม่บอกว่าชั้นหนึ่งมีเค้กเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูหาดูนะครับ ว่ามีร้านไหนบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณพ่อซื้อของเค้กของขวัญให้น้องณิสาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะน่ารักแค่ไหนนะครับ ตอนนี้นะครับ เด็กๆก็มากันที่บ้านน้องณิสานะครับ <laughs> มากันเต็มเลยมีน้อง เอ็ม เจ แม่น้อง เอ็ม เจ นะครับ มีน้องชิลีน แม่น้องชิลีน แล้วก็พ่อวินพ่อของชิลีนนะครับ
เหนื่อยตี
แวะมาหาที่บ้าน นี่นะครับ prop ที่คุณแม่สั่งนะครับ Happy Birthday หนึ่งขวบนะครับ
อยากได้ ทีนี้ไม่ตกใจอ่ะ
เดี๋ยวมีเค้กด้วยนะครับ
เออ
ไม่รู้น้องณิสาน่าจะเป่าไม่ได้นะครับ
จะถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
ครับตอนนี้นะครับ
อันไหน
น้องๆในหมู่บ้านก็มาเล่นกับ น้อง เอ็มเจ
โอ้มัน
มีน้อง
มันง่ายตาม
เอ็มเจ มีน้องณิสา มีน้องชิลี แล้วก็น้องพันธ์นะครับ น้องในหมู่บ้าน ก็มางานวันเกิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเป่าเค้กกันเลยนะครับ ถ้ารอเที่ยงคืนก็คงไม่ไหวนะครับ นานไป นะครับ เด็กๆก็เล่นกันใหญ่เลย นอน <laughs> เสียงใคร เสียงจีลีน จีลีนกำลังเล่นอย่างเมามันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเป่าเค้กกันเลย To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday ช่วย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ
เอาชีวิตตบมือชีวิตตบมือชีวิตตบมือ
๊ ตบมือ
อ่านิสาเปล่า
เอา นิสาเปล่า
นิสาเปล่าอ่าเปล่าแล้ว
เอาเปล่าเลย วันนี้วันนี้หน้าเวอร์
จุดเป่าไม้เลย
จุดเป่าไหม
เอออ่าอ่าอ่าเป่ามากอ่าอ่าอ่า ตอนนี้ต้องอุ้มเจ้าของงานไว้ก่อนนะครับซนบรมซนเลยนะครับ <laughs> ปล่อยไม่ได้เลยนะครับ ปล่อยให้บรรดาเพื่อนๆเขานั่งเล่นกัน
ผมน้องไม่ดำด้วยแล้วน้องตัวขาวเนาะก็เลยเหมือนฝรั่ง พ่อกับพ่อกับแม่เขาก็
ต้องโดนอุ้มใช่ไหมคะ หนูต้องโดนอุ้ม หงา เออหาวคำโตอีกแล้ว หาวคำโต อืม
นิสา
อืมเหม็นเหม็น
เนี่ยนอน
เออตอนนี้นะครับ ก็กำลังโดนลุมถ่ายอยู่นะครับ เจ้าของงานดื้อมากนะครับ ต้องจับนั่งโต๊ะอีเกียเพื่อถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้นิสาโดนเปลือยแล้วนะครับ คุณแม่กำลังจะป้อนเค้กใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อน
ให้กินเองไม่ป้อน
อ๋อให้กินเองด้วยตายแล้ว
ไม่ใส่ไม่ต้องใส่
งานช้าง
ไม่ต้องใส่
เรา
บอกเลยนะทั้งพื้นทั้งโต๊ะ
งานช้าง
ก็ใช้ robot ไงตรงเนี้ยให้ robot
เอาแล้วโอ้โห
ตอนเอ็มเจขวบหนึ่งหนูก็ให้เล่นแบบนี้แหละเต็มหัวเลย
เออ
เละ
อ่า ใช่ รู้จักออกยากด้วยนะใช่แต่ว่าแบบแบบแค่ให้ให้เล่นแค่ครั้งเดียวตอนครั้งแรกแล้วก็ไม่ให้เล่นอีกแล้วตอนสองสามขวบไม่ให้เล่นแล้ว
เออ เตรียมจะกินเค้กแล้วนะครับ เอาแล้วโอ้โห
ให้กินไปแล้วขว้างไปแล้วก็แบบ
เอาเลยลูก
ก็จะเอา
ไม่คนไหนอ่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยว
ลูกโป่งแม่แม่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยว
พี่แบ่งรถให้ลูก
น้องชิลินกลับแล้วนะคร
บ๊ายบายค่ะ
ับบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
ย ไว้เจอกันเอาเค้กไปกินบ้านด้ว
อ่ะบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ย มาเดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวยุงเข้ายุงเข้า
เออ โอเค ไว้เจอกันนะคะ
ครับขอบคุณคร
คนัช่วย
บ ไม่เป็นไรเอานะ
กลับเย
สั่งอะไรไปกินเมนูข้าว
ว ตอนนี้นะครับ น้องนิสาก็ ประจันหน้าอยู่กับเค้กของตัวเองแล้วนะครับ <laughs> กำลัง งงอยู่นะครับ
โกรธแล้ว
พี่จะว่าอะไรอีก
มีลาบเป็ดมีตับหวาน
จ้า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 ดูดูดูเต้นเต้นเต้นอิ่มยังโลก
นะ แล้วก็มีแกงอ่อม
คนสวยอิ่มยังคะ
อ่อมหมู
เอ็มเจ
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday ตะเปตะเปตะเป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 
ปูปลาร้า
ก็เต้นเนาะ
อะไรนะเอ็มเจ
ตอนนี้น้องนิสาก็ แม่ม
เสร็จภารกิจกินน้ำ
เสร็จแล้วกินน้ำนะครับ เตรียมตัว จะโดนอาบน้ำนะครับ หลังจากเละขนาดนี้นะครับ จ้าค่ะ โอ้โห
เหมือนรับฟังคำสั่งพ่อน่ะจ้า
จ้าจ้าจ้า เตรียมอาบน้ำแล้วนะครับ
นั่งลงอย่างเงี้ย
ตอนนี้นะครับ น้องนิสาก็กำลัง อาละวาดอยู่
ยังไม่ได้อาละวาดนี่ก็ชอบว่าลูก
จ้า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 เนี่ย
ไม่ได้อาละวาดเขาคุยด้วย
เออ เอาคุยเฉยๆเหรอ
ดูที่นอนเลย
ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ
กินเอง
ไป Amazing ไดโนเสาร์อ่ะ